สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ทีมชาติมาเลเซีย รั้งอันดับ 2 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G หลังลงสนามไป 5 นัดมี 9 แต้ม จากผลงานชนะ 3 แพ้ 2 โดยในช่วงปลายเดือนตุลาคม ทีมชาติมาเลเซียจะทำการเรียกผู้เล่นจำนวน 30 คน เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเป็นการเตรียมการรับมือศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน ซึ่งมีเกมการแข่งขันเหลืออีก 3 นัดในรอบนี้ ทางด้านของสจวต รามาริงแกม เลขาธิการสมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซีย ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นว่า ทีมชาติมาเลเซียภายใต้การนำทัพของตันเชงโฮกุนซือใหญ่ชาวมาเลเซีย จะทำการเรียกผู้เล่นมากกว่า 30 ราย มาทำการเก็บตัวฝึกซ้อม โดยครั้งนี้จะมีการเรียกนักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดน รวมถึงนักเตะที่โอนสัญชาติเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็นจูเนียร์เอสเตลจากเชลซี FC นิโคลัสวิราชจากหนองบัวพิชยะ ลุชมันฮาคิมจากคอไทย กินเยเม่เดอพาล่า บาซิลโอนสัญชาติ เลดินดอนคานิสกี้ โคโซโวโอนสัญชาติ และการรวมตัวครั้งนี้จะแตกต่างกว่าทุกครั้ง เพราะนี่คือการสร้างทีมที่น่าสนใจ หลังจากการทำงานหนักกันมาโดยตลอด เพื่อกลยุทธ์ที่ดีในการทำการแข่งขัน สถานการณ์ของศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เวียดนามอันดับ 1 ลงสนาม 5 นัดมี 11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 ลงสนาม 5 นัดมี 9 แต้ม ไทยอันดับ 3 ลงสนาม 5 นัดมี 8 แต้ม UAE อันดับ 4 ลงสนาม 4 นัดมี 6 แต้ม และอินโดนีเซียอันดับ 5 ลงเล่น 5 นัดยังไม่มีแต้ม หลังจาก AFC เปิดโหวตลูกยิงไกลสุดสวยประจำการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2020 หน่วยลูกยิงของธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ยิงไกลใส่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในศึก AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาช่วงปลายปี ติด1ใน 6 ลูกยิงไกลสุดสวย โดยผลโหวตที่ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยลูกยิงที่เข้าวินคือลูกยิงของอับดุลรามาน อันโอบาอิดจากอันนัสลียาสได้คะแนนโหวตเป็น 52.74% ส่วนธีราทรเข้าป้ายเป็นอันดับ 2 ด้วยผลงานโหวต 31.17% สำหรับลูกยิงไกลสุดสวยของ ACL ประจำ 2020 คือ อันดับ 1 อับดุลรามาน อันโอบาอิดจากอันนัสลียาสอันดับ 2 ธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอันดับ 3 อับดุลละอันฮารักจากเลฟยาอันดับ 4 ฮันซอกจองจากซูวอนซัมซุงบลูวิง อันดับ 5 จูเนียร์เนกราวจากอุนไดฮุนซานมอเตอร์ อันดับ 6 อลันคาวาโฮจากปักกิ่ง FC รณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสร SCG เมืองทองจะถูกแบน1นัด เมื่อเข้าไปประท้วงผู้ตัดสินจนถูกชัยฤกษ์งามสมควักใบแดงหลังจบเกมโตโยต้าไทยลีกที่เปิดบ้านเสมอบุรีรัมย์ 2-2 สตาฟกิเลนผยองไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินตลอดทั้งเกมรวมถึงหลังจบเกมการแข่งขันที่รณฤทธิ์ซื่อวาจาพยายามเข้าไปประท้วงและสอบถามถึงจังหวะต่างๆที่เกิดขึ้นจนถูกผู้ตัดสินให้ใบแดงซึ่งบิ๊กเป้จะถูกพักห้ามทำหน้าที่1นัดและปรับเงิน 20,000 หลังเข้าข่ายความผิดระเบียบ นัดต่อไป SCG เมืองทองจะออกไปเยือนนครราชสีมา FC ในวันที่ 9 มีนาคมนี้ กวางซงมหาภัยเผยอาการ3แข้งหลักที่บาดเจ็บ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าไทยลีกอัปเดตอาการบาดเจ็บ3นักเตะนำโดยเอกนิษฐ์ปัญญา บิวโรซิมาและโชติพัฒน์พุ่มแก้ว หลังเปิดบ้านเอาชนะชลบุรี FC สุดมัน 4-3 ในเกมลีกนัดที่ 24 บิวโรซิมาหัวหอกบราซิลของทีมที่บาดเจ็บต้องเย็บบริเวณหัวคิ้วขวา 6 เข็มในเกมล่าสุด โดยสามารถลงเล่นต่อได้โดยใช้ผ้าพันแผลพันเอาไว้จนจบเกม ล่าสุดอาการไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่เจ้าตัวจะติดโทษแบนจากใบเหลืองสะสมครบ 4 ใบทำให้อดลงช่วยทีมในเกมบุกเยือน BG แน่นอนแล้ว รายต่อมาเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยที่เพิ่งกลับมาจากการฟื้นฟูร่างกายหลังบาดเจ็บไปนานก่อนหน้านี้ล่าสุดแพทย์เผยว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บซ้ำที่เดิมและจะพลาดช่วยทีมในเกมเยือน BG แน่นอน ส่วนรายของโชติพัฒน์พุ่มแก้วแข้งดาวรุ่งอีกรายที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณกลางหลังทำให้มีอาการปวดล่าสุดทีมแพทย์เผยมีอาการปวดเล็กน้อยแต่ไม่น่าห่วงอะไร คาดว่าน่าจะหายทันในเกมพบกับ BG แน่นอน เว็บไซต์ทันเนียน ตีข่าวซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือของฮออัญญาลาย ร่วมยินดีกับดุสิตเฉลิมแสนพาบีจีปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกด้วยปรัชญาของตัวเองพร้อมบอกโค้ชโอ่งมีโอกาสดีที่จะก้าวไปคุมทีมชาติไทย ผมคิดว่าดุสิตมีสไตล์ของตัวเองเขาเป็นคนเงียบๆไม่จุกจิกแต่ใส่ใจในเทคนิคมาก ตอนที่อยู่กับผมที่ฮองอัญญาลายเขาเล่นได้ดีมากในแผน 3-5-2 แต่เวลาฝึกซ้อมเราใช้ 3-5-2 กับ 3-4-3 ได้อย่างยืดหยุ่น สิ่งสำคัญที่สุดในปรัชญาฟุตบอลของโค้ชดุสิตคือ การเล่นเกมรุกและสร้างรากฐานการเล่นเกมรับที่มั่นคง ดุสิตเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บีจีปทุมเสีย 11 ประตูจาก 24 เกม เขาสามารถเล่นเกมโต้กลับเร็ว จะเห็นได้ว่าปรัชญาฟุตบอลของโค้ชดุสิตเฉียบคมชัดเจนและน่าประทับใจมาก ดุสิตกับผมเคยเล่นฟุตบอลกันในนามทีมชาติไทยและฮองอัญญาลาย เขายังคงมีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมตั้งแต่เป็นผู้เล่นจนถึงตอนนี้ ในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ BG ปทุมยูไนเต็ด ผมไม่แปลกใจกับสถิติแชมป์ที่น่าประทับใจ เนื่องจากดุสิตเป็นโค้ชที่ดี และสั่งสมประสบการณ์มามากพอแล้วในตอนนี้ แชมป์ไทยลีกจะนำความมั่นใจมาสู่เขาอย่างมาก ไม่แน่ว่าในอนาคต เขาจะมีโอกาสได้คุมทีมชาติไทย ซิโก้ยอมรับว่า ฝันที่จะได้ดวลฝีมือกับเพื่อนรักบนเวทีเอเชียอีกสักครั้ง การนำ BG ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก ดุสิตมีโอกาสแสดงฝีมือในเวที AFC Champions League ในขณะนี้ฮองอัญญาลายเพิ่งเริ่มฤดูกาลวีลีก 2021 อย่างที่บอกเป้าหมายของผมเมื่อกลับมาคือ การช่วยให้ฮองฮันยาลายคว้าแชมป์ เพราะผมต้องการพาฮองอัญญาลายไป AFC Champions League ใครจะไปรู้วันหนึ่งผมกับดุสิตอาจจะได้เจอกันใน ACL แน่นอนว่าเราจะต้องคว้าแชมป์วีลีกให้ได้ก่อน แต่ถ้าสักวันเจอดุสิตใน ACL ผมกับฮองอัญญาลายก็พร้อมที่จะสู้กับเขา เราจะทำอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะให้กับอาชีพของเรา แต่เมื่อจบการแข่งขันเรายังคงเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเช็ค 6 เกมสุดท้ายและโอกาสการเป็นแชมป์ไร้พ่ายของ BG ปทุม ก่อนอื่นเราต้องไปดูลิสต์โปรแกรมที่เหลือของ BG ปทุม 6 เกมสุดท้ายกันก่อนว่าพวกเขาจะพบเจอกับทีมใดบ้าง นัดที่ 25 พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด นัดที่ 26 พบกับชลบุรี FC นัดที่ 27 พบกับนครราชสีมามาสด้า FC นัดที่ 28 พบกับสุพรรณบุรี FC นัดที่ 29 พบกับราชบุรีมิตรผล FC และนัดที่ 30 พบกับ SCG เมืองทอง ดูจากโปรแกรมแล้วถือว่าหนักพอสมควร และสมน้ำสมเนื้อมากๆ กับการวัดใจว่า BG มีดีพอที่จะเป็นแชมป์ไร้พ่ายหรือไม่ เพราะ 6 เกมหลังจะต้องเจอกับอดีตแชมป์เก่าในศึกไทยลีกถึง 3 เกม ไม่ว่าจะเป็นเชียงราย ชลบุรี หรือเมืองทอง ที่ต่างก็ต้องการเก็บชัยชนะเหนือเรดแรบบิทให้จงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมสุดท้าย หาก BG ลากยาวไปถึงวันนั้นแบบไม่แพ้ใครแล้วก็ นี่จะเป็นเหมือนหนังที่ถูกเขียนบทมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะเกมสุดท้ายคือจะต้องเจอกับกิเลนผยองที่เป็นอดีตแชมป์ไร้พ่าย ซึ่งคงไม่อยากให้มีใครทำสถิติได้เทียบเท่ากับพวกเขา และอีกอย่างพวกเขาจะยังคงเป็นทีมเดียวในซีซั่นที่สามารถเอาชนะ BG ปทุมได้ ในศึกฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเดอะแรบบิทเองก็ต้องการล้างแค้นเมืองทอง เลยจึงต้องเรียกว่าจัดเป็นสุดยอดเกมระดับซูเปอร์บิ๊กแมตช์ส่งท้ายฤดูกาล ส่วนอีก 3 เกมนั้นก็ไม่ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับสวาทแคทที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ช้างศึกยุทธหัตถี สุพรรณบุรี FC ที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนัก ขณะที่อีกเกมคือการพบราชบุรี ซึ่งยังคงมีทีเด็ดจากนักเตะต่างชาติ โดยเฉพาะสตีเฟนลองชิลที่สามารถปั่นป่วน และสร้างความกดดันให้กับแนวรับกระต่ายแก้วได้อย่างแน่นอน